Le gusta la cachimba, le jala la cachimba, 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 le gusta la cachimba, le jala la cachimba.
ยูยูได้ยินเหรอ ยูได้ยินเหรอยู
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เสียงยังเฮ้ยมึงเสียงดังทำไมวะไอ้สัตว์
ไอ้สัส เออไอ้เชี่ยนี่เด็ก
เฮ้ยแล้วมึงจะเสียงดังหาพ่อมึง
โอ้
เฮ้ย
ตลกใช่ คือแบบ ถึงเตี้ยวเลย
แล้วมึงจะเสียงดังหาพ่อมึง
โอ้
เฮ้ย
ไอ้สัสเอ้ยไอ้หันนะครับโอ้ไงไป
ตัวหาถึงเตี้ยว
โมโกะมึงจะเสียงดัง
ไหน
มึงจะเสียงดังหาพ่อมึงโมโกะ
ไอ้อย่างนี้เอาตัวรอดสุดท้ายไอ้เนี่ย
โมโกะโมโกะตามเรามานะโมโกะ
ไอ้ โป้แม่ ไอ้พวกอย่าง เย็ดเย็ดเย็ดอัปเดตใหม่ว่ะ
โมโกะโมโกะ
ไอ้
โมโกะ
มันมีอัปเดตใหม่เวลาเอาไหม
โมโกะ โมโกะนายตามเรามานะโมโกะ
เย
ก็วันน็
ดี้
พวกเรามา stream กันนะครับเฮ้ย
มีพัฒนาว่ะ
มาเล่นเกม Free Fire กันนะครับผม
เย่โคตรเท่เลยพี่
เกมขยะ ขยะ
อย่าว่า อย่าว่าอย่าว่าไอ้สัตว์อยู่
เอาเอา
อย่าหน้าผาบอกไว้
โมโกะโมโกะสนใจกูปะ เฮ้ยน้องโมโกะ
มึงกดแต่เยเยสกาว่ะ โคตรเท่อะสาวชอบ
โมโกะโมโกะสนใจกูตาย เฮ้ย จ้างมีสองง้าไปไหนหรอปะ เออ
เอื้อเอื้อ
เย็ดเย็ดเย็ด สาวชอบว่ะ
I'm fast as fuck, boy.
เพลงเนี่ยโหด
เกมอย่างขยะอีกูว่าแม่งเอื้อเอื้อเอื้อปอมึงตาย
แต่พี่ ไม่โหดพี่หล่อไอ้สัส เอ้ยคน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 อ่ะเสาไฟไอ้เหี้ยคุยเอ้ย
ตอนนี้ผมเอาชีวิตรอดกับคุณเหยิน คุณเหยิน
เย็นโป้มึงอะ
สี่สองสองเจ็ดนะครับ
เย็นโป้มึงอะมานี่
คุณเหยินไทยแลนด์
ไอ้ควาย ไอ้ควายมานี่เย็นแต่ก็ลอยเนาะ
จบละ
มีคนโอ้
เจ็ดเคมีปืนยูชิพร้อม มีปืนยูชิ
เอ็ดยูชีว่าเสียง จุดสองสองนี่
เอาลองเอาลองเอาไปใจ
เปิดประตูเนี่ยกูว่า นี่ยูชินี่
เออ
เสียงมันตกเนี่ย อันนี้คืออย่างนี้
ยูชิ ยูชิบ่มีแม็กคือใส่
แพ็ค
ปัญญาอ่อนอยู่อ่ะ
แพ็คอันนี้คืออย่าง
คือ
รถยูชิมา
ถังประดายนี่นะ
ไม่อย่างเนาะ
ตกแต่ง
เออมึงบอกมึงก็ยางไอ้เหี้ย มึงยังไอ้เหี้ยยาง ยางโดดได้ไอ้เหี้ยโคตรเท่
เหี้ยแม่ง
พ่อมึงไงไอ้สัส
สุดยอดเลยว่ะ
แม่งไง โอ้ไอ้กว่ามีคนมายิงเลยว่ะ
แต่น่ะยังขยะว่าเกมแม่งไปแปลงคือพ่อมึงเล่นเถอะ
แต่ก็ดีอยู่อย่างนะเวลา
เกมเขาเงา
มัน เปิดภาพสุดยังเล่นหมื่นอยู่ ถือว่าสวยขึ้นนะ อ่า
โคตรขยะ
โอเคเลย
เชดมีเสียงกระสุนมีเสียงแบบ
อ่าชอบ
ปอกกระสุนหล่นเลย
กูต้องไม่ยอม
ป่อมึง
กูต้องไม่ยอมโอ้เสียงเจอจุ๊บไม่ไหมเนาะ
ลูก ลูกซองลูกซองมีเสียงกระสุนหล่นแก้งแก้งอีก
แต่พอยิงเนาะ
เอ้ย
โอ้ เออไอ้เหี้ย
นะครับผม ชื่อว่า กูเหยินสี่สองสองเจ็ดนะครับ เป็น อดีตนักแข่งเก่าจากฮอลแลนด์ครับ
ตั้งตั้งหลักหัว
ตำแหน่งเคยเหยียบ ขี้หมาครับ